ลองจินตนาการดูสิคุณถูกบังคับให้แต่งงานกับพ่อของสามีตัวเอง ฟังดูเหมือนเรื่องราวจากละครน้ำเน่าแต่สำหรับนิดานี่คือฝันร้ายที่เกิดขึ้นจริง เธอคือหญิงสาวจากจังหวัดลพบุรีที่ชีวิตเคยเต็มไปด้วยความรักและความหวังแต่ทุกอย่างกลับพังทลายเมื่อเธอต้องยืนอยู่ต่อหน้าพิธีแต่งงาน โดยเจ้าบ่าวของเธอไม่ใช่ใครอื่นนอกจากพ่อของสามีที่หายตัวไปอย่างลึกลับ เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นในเช้าวันหนึ่งนิดาตื่นขึ้นมาและพบว่ากรสามีที่เธอรักอย่างสุดหัวใจได้หายตัวไปไม่มีคำอธิบายไม่มีการบอกลามีเพียงจดหมายลึกลับที่ทิ้งไว้บนโต๊ะอาหารจดหมายนั้นไม่ใช่จดหมายลาครอบครัวทั่วไปแต่มันคือคำสั่งจากบุคคลปริศนาที่บอกให้เธอทำตามข้อตกลงบางอย่าง และข้อตกลงนั้นคือการแต่งงานกับพ่อของเขาเอง นิดาตกอยู่ในสภาวะช็อกสมองของเธอเต็มไปด้วยคำถามนับร้อยทำไมกรถึงหายตัวไป ทำไมเธอต้องแต่งงานกับพ่อของเขาแล้วคนที่สั่งให้เธอทำเช่นนี้คือใครกันแน่เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกลากเข้าไปในเกมที่เธอไม่รู้กฎและไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดออกมาได้อย่างไร แต่ความช็อกของเธอไม่ได้จบเพียงเท่านั้นเมื่อนิดาพยายามขุดคุ้ยหาความจริงเธอกลับพบว่าครอบครัวของกรไม่ใช่อย่างที่เธอเคยรู้จักความลับดำมืดและแผนการอันซับซ้อนเริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เธอเคยเชื่อมั่นกลับกลายเป็นแค่ฉากหน้าที่ปกปิดความจริงอันน่ากลัว เรื่องราวของนิดาจะเป็นอย่างไรต่อไป เธอจะสามารถค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการแต่งงานครั้งนี้ได้หรือไม่ และเธอจะสามารถหาทางออกจากฝันร้ายนี้ได้อย่างไรอย่าพลาดเรื่องราวนี้เพราะทุกนาทีที่ผ่านไปคือการเปิดเผยความลับและแรงบันดาลใจในการเอาชนะชะตากรรมอันโหดร้าย นิดาเป็นหญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีที่เติบโตมาในครอบครัวชนบทที่เรียบง่าย ในจังหวัดลพบุรีตั้งแต่เด็กเธอเป็นคนอ่อนโยนมีน้ำใจและเป็นที่รักของคนรอบข้างครอบครัวของเธอไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักพ่อแม่ของนิดาปลูกฝังให้เธอมีจิตใจที่เข้มแข็งและรู้จักความอดทนทำให้เธอเติบโตมาเป็นหญิงสาวที่มีทัศนคติในเชิงบวกแม้ชีวิตจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เมื่อตอนที่นิดายังเป็นเด็กเธอช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านทำสวนและดูแลน้องๆด้วยความรักและความเอาใจใส่เธอชอบอ่านหนังสือโดยเฉพาะเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจและมักจะฝันถึงชีวิตที่มีความสุขกับครอบครัวเล็กๆของตัวเองในอนาคตนิดามีความสามารถพิเศษ ในการทำอาหารทุกครั้งที่เธอเข้าครัวกลิ่นหอมของอาหารที่เธอทำจะลอยออกมานอกบ้านดึงดูดเพื่อนบ้านให้เข้ามาร่วมวงพูดคุยอย่างอบอุ่น เมื่อเข้าสู่วัยทำงานนิดาได้ทำงานเป็นพนักงานบัญชี ในบริษัทเล็กๆในตัวเมืองลพบุรีด้วยความขยันและซื่อสัตย์ เธอได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและเจ้านายนิดาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเธอชอบการอ่านหนังสือ และการทำอาหารเวลาว่างเธอชอบทำขนมไปฝากเพื่อนบ้านและร่วมกิจกรรมชุมชน ทำให้เธอเป็นที่รักของคนในละแวกบ้าน ชีวิตของนิดาเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเธอได้พบกับกรชายหนุ่มที่เข้ามาทำงานเป็นเซลล์ขายรถยนต์ในตัวเมืองกรเป็นคนอัธยาศัยดีมีรอยยิ้มที่จริงใจและรู้จักเอาใจใส่ผู้อื่นเขาเข้ามาทำความรู้จักกับนิดาผ่านการแนะนำของเพื่อนร่วมงานและไม่นานนักความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็พัฒนาไปเป็นความรัก กรมาจากครอบครัวที่ดูเหมือนจะมีฐานะแม้จะไม่หรูหราแต่ก็ไม่ลำบากพ่อของกรเป็นนักธุรกิจขนาดเล็กที่มักจะเดินทางไปต่างจังหวัดอยู่เสมอในขณะที่แม่ของกรเสียชีวิตไปตั้งแต่เขายังเด็กทำให้เขาสนิทกับพ่อมากเป็นพิเศษนิดารู้สึกอบอุ่นเมื่อได้อยู่กับครอบครัวของกรเพราะพวกเขาต้อนรับเธอด้วยความจริงใจทำให้เธอเชื่อว่าชีวิตหลังการแต่งงานของเธอจะต้องเป็นไปอย่างมีความสุข ในที่สุดทั้งคู่ได้แต่งงานกันในงานพิธีที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทของทั้งสองฝ่ายมาร่วมแสดงความยินดีชีวิตแต่งงานในช่วงแรกของนิดาและกรเหมือนฝันทั้งสองใช้ชีวิตคู่ด้วยความเข้าใจกันพวกเขาแบ่งปันทุกช่วงเวลาทั้งสุขและทุกความสัมพันธ์ของทั้งคู่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน แต่เพียงไม่นานหลังจากแต่งงานกรเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเขามักจะกลับบ้านดึกบางครั้งก็หายไปทั้งคืนโดยไม่มีการบอกกล่าวนิดารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงแต่พยายามไม่คิดมากเธอเชื่อว่ามันอาจจะเป็นเรื่องงานหรือความเครียดส่วนตัวแต่เมื่อเวลาผ่านไปพฤติกรรมของกรกลับยิ่งน่าสงสัยขึ้นเขามักจะรับโทรศัพท์อย่างลับๆล่อๆและมีบางครั้งที่เธอได้ยินเขาพูดคุยด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด นิดาพยายามถามกรตรงๆแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนกรมักจะบอกให้เธอเชื่อใจเขาและเลี่ยงที่จะพูดถึงเรื่องนี้ทำให้นิดายิ่งรู้สึกกดดันและสับสนเธอเริ่มสืบหาความจริงด้วยตัวเองโดยแอบเช็คโทรศัพท์และข้าวของของกรแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกตินอกจากข้อความบางส่วนที่ถูกลบไปแล้ว ความสงสัยและความกังวลของนิดายิ่งทวีคูณเมื่ออยู่ๆกรก็หายตัวไปอย่างลึกลับไม่มีการติดต่อไม่มีการทิ้งร่องรอยไว้เบื้องหลังทำให้นิดาต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวและความกลัวที่ถาโถมเข้ามาเธอไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรและไม่รู้ว่าชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ในช่วงเวลาที่นิดาต้องเผชิญกับความสูญเสียและความสับสนหลังจากกรหายตัวไปอย่างลึกลับชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความมืดมนทุกๆเช้าเมื่อตื่นขึ้นมาเธอรู้สึกเหมือนถูกความเศร้าถาโถมเข้าใส่เสียงโทรศัพท์ที่ไม่ดังกลับยิ่งทำให้เธอกังวลนิดาพยายามทุกวิถีทางในการค้นหาความจริงเธอออกตามหากรทุกที่ทั้งที่โรงพยาบาลสถานีตำรวจและแม้กระทั่งตามโรงแรมราคาถูกด้วยความหวังเล็กๆว่าจะพบเขา เมื่อเธอติดต่อไปยังเพื่อนๆของกรหลายคนแสดงความประหลาดใจบางคนบอกว่าเจอเขาครั้งสุดท้ายเมื่อสองสามวันก่อนขณะที่บางคนไม่รู้ว่า เขาหายไปไหนเลยนิดาเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดในเรื่องนี้เพราะกรมักจะบอกทุกอย่างกับเธอเสมอ ความกดดันเพิ่มมากขึ้นเมื่อครอบครัวของนิดาเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับการหายตัวไปของกรญาติพี่น้องของเธอพยายามให้เธอกลับบ้านไปอยู่ด้วยเพราะกลัวว่าเธอจะรับมือกับสถานการณ์นี้ไม่ไหวแต่เธอยืนยันที่จะอยู่ในบ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำของกรเพื่อรอการกลับมาของเขา แต่สิ่งที่ทำให้นิดารู้สึกหนาวสถานไปทั้งใจคือเมื่อพ่อของกร นายสันติได้เข้ามาในชีวิตของเธออีกครั้งเขามาพร้อมกับข้อเสนอที่ช็อกที่สุดในชีวิตเธอนั่นคือการขอให้เธอแต่งงานกับเขานิดารู้สึกเหมือนถูกทุบหัวด้วยค้อนใหญ่เธอไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อสามีถึงต้องการให้เธอทำเช่นนั้น นายสันติอ้างว่าการแต่งงานครั้งนี้จะช่วยรักษาภาพลักษณ์ของครอบครัว เนื่องจากกรมีหนี้สินจำนวนมาก และการแต่งงานครั้งนี้จะช่วยให้นิดารอดพ้นจากการถูกเจ้าหนี้คุกคามเขาเสนอว่าจะจัดการหนี้สินทั้งหมด ให้ถ้าเธอยอมทำตาม นิดาปฏิเสธในตอนแรกแต่เมื่อนายสันติเริ่มเผยความจริงบางอย่างออกมานิดากลับเริ่มรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น เขาแสดงหลักฐานการกู้เงินและหนี้สินของกรรวมถึงข้อความข่มขู่จากเจ้าหนี้ที่อาจทำร้ายเธอและครอบครัวถ้าเธอไม่ทำตาม เธอถูกบีบให้ต้องตัดสินใจเธอไม่มีทางเลือกมากนักเพราะไม่ใช่แค่ชีวิตของเธอเท่านั้นที่ตกอยู่ในอันตรายแต่ยังรวมถึงครอบครัวของเธอด้วยความเครียดและความกดดันทำให้นิดารู้สึกเหมือนตกอยู่ในกรงขังทุกการกระทำของเธอถูกควบคุมโดยนายสันติ เมื่อเวลาผ่านไปนิดาเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ ในพฤติกรรมของนายสันติเขามักจะติดต่อกับคนลึกลับ และบางครั้งเธอก็ได้ยินการสนทนาที่น่าสงสัยเขาใช้โทรศัพท์อย่างลับๆล่อๆและมักจะหายไปนานหลายชั่วโมงเมื่อเธอพยายามถามเขาก็หันเรื่องไปทางอื่นเสมอ นิดาเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เธอเริ่มสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติม และได้พบว่าหนี้สินของกรอาจไม่ได้เกิดจากการใช้จ่ายส่วนตัวแต่อาจเกี่ยวข้องกับธุรกิจมืดของนายสันติเอง ความจริงที่เริ่มปรากฏออกมาคือนายสันติอาจเป็นคนที่สร้างสถานการณ์ทั้งหมดนี้ขึ้นมาเพื่อล่อลวงเธอให้ติดกับดัก นิดาพยายามหาหลักฐานเพิ่มเติมเธอเริ่มแอบฟังการสนทนาของนายสันติและสังเกตพฤติกรรมของเขาอย่างใกล้ชิดจนในที่สุดเธอก็พบว่ากรอาจยังมีชีวิตอยู่มีข้อมูลบางอย่างที่บ่งบอกว่าเขาถูกขังไว้ที่ไหนสักแห่งและคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากพ่อของเขาเอง เธอตัดสินใจร่วมมือกับเพื่อนสนิทของกรที่ทำงาน ในบริษัทเดียวกันทั้งสองคนแอบตรวจสอบประวัติการโทรและติดตามการเคลื่อนไหวของนายสันติจนได้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ต้องสงสัยซึ่งเป็นโกดังร้างนอกเมืองลพบุรี ในคืนหนึ่งนิดาและเพื่อนของเธอได้ตัดสินใจบุกเข้าไปในโกดังนั้น ท่ามกลางความมืด และความเงียบสงัดหัวใจของเธอเต้นระรัวเมื่อเข้าใกล้ประตูเหล็ก ที่ปิดสนิทพวกเขาใช้เวลาอยู่นานกว่าจะหาทางเข้าไปได้และเมื่อเปิดประตูเข้าไปภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน กรถูกขังอยู่ในห้องเล็กๆมือและเท้าของเขาถูกล่ามด้วยโซ่ร่างกายผอมโซและมีบาดแผลหลายแห่งนิดารีบวิ่งเข้าไปหาเขาก่อนที่เห็นหน้าภรรยาตัวเองถึงกับร้องไห้ด้วยความดีใจเขาเล่าให้ฟังว่าถูกพ่อของเขาจับตัวไว้เพราะเขารู้ความลับเกี่ยวกับธุรกิจมืดของครอบครัวและไม่ยอมร่วมมือกับนายสันติ ทั้งคู่พยายามหนีออกจากโกดังโดยที่นิดาต้องใช้ความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับลูกน้องของนายสันติที่มาเฝ้าอยู่ เธอใช้ความฉลาดและไหวพริบเอาตัวรอดมาได้และในที่สุดทั้งคู่ก็หนีออกมาได้สำเร็จ แต่เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านั้นนิดาและกรต้องเผชิญกับการข่มขู่จากนายสันติและเครือข่ายของเขาเธอตัดสินใจแจ้งความและร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสืบสวนจนนำไปสู่การเปิดโปงเครือข่ายอาชญากรรมทางการเงินขนาดใหญ่ นายสันติถูกจับกุมและรับโทษตามกฎหมาย นิดาและกรเริ่มต้นชีวิตใหม่แม้ว่าจะต้องผ่านความเจ็บปวดและความยากลำบากแต่ประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้พวกเขาเข้มแข็งและมีมุมมองต่อชีวิตที่เปลี่ยนไปพวกเขาใช้เรื่องราวของตนเองเป็นบทเรียนในการช่วยเหลือผู้อื่นและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย เรื่องราวของนิดาคือการต่อสู้กับความอยุติธรรมและการค้นพบความกล้าหาญในตนเองเธอพิสูจน์ให้เห็นว่าแม้ชีวิตจะโยนความโหดร้ายมาให้แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้เราจะสามารถพลิกสถานการณ์และสร้างชีวิตที่ดีกว่าได้เสมอ จุดเปลี่ยนของเรื่องราวนี้เริ่มต้นในคืนที่มืดมนท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยเมฆดำทะมึนลมพัดหวีดหวิวผ่านต้นไม้และอาคารร้างราวกับเสียงกระซิบแห่งความลับนิดาและเพื่อนสนิทของเธอป่านวางแผนบุกเข้าไปในโกดังร้างนอกเมืองลพบุรีที่ซึ่งเธอเชื่อว่ากรอาจถูกขังอยู่การตัดสินใจครั้งนี้ไม่เพียงแต่เสี่ยงชีวิตแต่ยังเป็นการท้าทายอำนาจของนายสันติผู้ที่มีอิทธิพลและเชื่อมโยงกับเครือข่ายอาชญากรรมขนาดใหญ่ นิดาสวมชุดสีดำที่คล่องตัวมือของเธอกำไฟฉายเล็กๆและมีดป้องกันตัวแน่นหัวใจของเธอเต้นระรัวขณะที่เธอและป่านย่องเข้าไปในบริเวณโกดังทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวังพื้นไม้เก่าดังเอียดอาดเมื่อเท้าแตะลงไปเธอพยายามกลั้นหายใจทุกความเงียบกลายเป็นความน่ากลัวเสียงลมพัดผ่านช่องว่างระหว่างแผ่นเหล็กทำให้บรรยากาศยิ่งขมุกขมัว เมื่อเข้ามาถึงด้านในของโกดังพวกเธอพบห้องเล็กๆที่ถูกล็อกไว้ด้วยกุญแจสนิมเก่านิดาส่งสัญญาณให้ป่านช่วยกันงัดประตูขณะที่เสียงโลหะกระทบกันดังก้องในความเงียบทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนชั่วโมงเสียงลมหายใจที่กลั้นไว้เริ่มหนักขึ้นเมื่อประตูเปิดออกภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้นิดาน้ำตาไหลไม่หยุด กรถูกขังอยู่ในห้องแคบๆสภาพของเขาทรุดโทรมอย่างน่ากลัวร่างกายผอมแห้งและมีบาดแผลหลายแห่งเสื้อผ้าสกปรกและขาดวิ่นผมของเขายาวรุงรังและเต็มไปด้วยฝุ่นเขาเงยหน้าขึ้นมองผู้มาเยือนด้วยสายตาที่อ่อนล้าแต่เมื่อเห็นว่าเป็นนิดาแววตาของเขากลับเปลี่ยนเป็นความหวังแม้จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่สายตานั้นยังคงมีประกายแห่งความรักและความเชื่อมั่น นิดารีบเข้าไปกอดกอน้ำตาของเธอไหลอาบแก้มความอบอุ่นจากอ้อมแขนของเธอทำให้กรรู้สึกถึงความปลอดภัยที่เขารอมานาน เธอพูดเบาๆว่าเราจะพานายออกไปจากที่นี่กรพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายอ่อนแรงเกินไปป่านและนิดาช่วยกันพยุงเขาขึ้นมาขณะที่เธอคอยดูรอบๆด้วยความระแวดระวังทุกเสียงเล็กๆน้อยๆทำให้เธอสะดุ้งและพร้อมจะปกป้องกรด้วยชีวิต แต่ความตึงเครียดกลับพุ่งสูงขึ้นเมื่อเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาจากอีกฝั่งของโกดังนิดารีบดับไฟฉายและพาทุกคนไปหลบหลังกองลังไม้เสียงคนคุยกันเบาๆและแสงไฟจากโทรศัพท์มือถือทำให้พวกเขาต้องกลั้นหายใจนิดารู้ทันทีว่าลูกน้องของนายสันติมาตรวจตราเสียงหัวใจของเธอเต้นดังจนเธอรู้สึกว่าอาจมีใครได้ยิน เธอพยายามหาทางออกอีกทางหนึ่งและใช้ความชำนาญในการหลบซ่อนตัวเพื่อไม่ให้ถูกจับได้พวกเขาย่องออกไปอย่างเงียบเชียบผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยเศษขยะและเหล็กดัดสนิมเก่าทุกก้าวต้องรอบคอบแม้แต่ลมหายใจก็ต้องระมัดระวังพวกเขาผ่านทางเดินแคบๆที่มืดสนิทบางจุดพื้นลื่นเพราะน้ำฝนที่รั่วจากหลังคาเสียงหยดน้ำทำให้ทุกคนต้องชะงัก และตั้งสมาธิ เมื่อพวกเขาหลุดออกมาจากโกดังได้นิดารีบโทรแจ้งตำรวจทันทีเธอให้ข้อมูลทุกอย่าง ที่เธอมีรวมถึงหลักฐานเกี่ยวกับการกระทำผิดของนายสันติเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงอย่างรวดเร็วและช่วยกันนำกรส่งโรงพยาบาลระหว่างทางนิดาจับมือกรไว้แน่นราวกับกลัวว่าเขาจะหายไปอีกครั้งเธอปลอบโยนเขาด้วยคำพูดที่นุ่มนวลแม้ในใจของเธอจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัว การช่วยเหลือกรครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของนิดาเท่านั้นแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดความกล้าหาญและความไม่ยอมแพ้ของนิดาทำให้เธอและกรสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อีกครั้งพร้อมกับความยุติธรรมที่กำลังจะมาถึง เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มดำเนินการสอบสวนอย่างเข้มข้นข้อมูลจากนิดาและกรนำไปสู่การตรวจสอบเครือข่ายธุรกิจมืดของนายสันติและการเปิดเผยเส้นทางการเงินที่ซับซ้อนตำรวจบุกค้นหลายสถานที่พร้อมกันและพบหลักฐานสำคัญที่เชื่อมโยงไปยังการค้ามนุษย์และการฟอกเงินในระดับใหญ่ การจับกุมนายสันติกลายเป็นข่าวใหญ่ในสังคมผู้คนเริ่มรับรู้ถึงความชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากของนักธุรกิจที่ดูน่าเชื่อถือการต่อสู้ของนิดาไม่เพียงแต่ช่วยก่อนแต่ยังช่วยเหลือเหยื่ออีกหลายคนที่ติดอยู่ในวงจรอาชญากรรมนี้อีกด้วย จุดเปลี่ยนครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงพลังของความรักและความยุติธรรมนิดาไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตสามีของเธอแต่เธอยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและการไม่ยอมจำนนต่อความชั่วร้ายเรื่องราวของเธอสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายที่กำลังเผชิญกับความอยุติธรรมในชีวิตของตนเอง นิดากลายเป็นผู้สนับสนุนให้กับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์และการถูกกระทำความอยุติธรรมเธอร่วมมือกับองค์กรต่างๆเพื่อสร้างความตระหนักรู้ในสังคมและใช้ประสบการณ์ของตัวเองในการช่วยเหลือคนอื่นความเข้มแข็งและความกล้าหาญของนิดาได้เปลี่ยนเธอจากเหยื่อให้กลายเป็นฮีโร่ที่แท้จริง จุดสุดยอดของเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในวันที่ศาลมีการพิจารณาคดีนายสันติบรรยากาศในห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยความตึงเครียดสื่อมวลชนนักข่าวและประชาชนที่สนใจเรื่องนี้หลั่งไหลเข้ามาจนแทบไม่มีที่ว่างเสียงกล้องถ่ายรูปเสียงพิมพ์แป้นคีย์บอร์ดของนักข่าวและเสียงกระซิบของผู้คนสร้างความกดดันให้กับทุกคนที่อยู่ในห้อง ก่อนนั่งอยู่ในชุดสูทเรียบร้อยแม้ภายนอกเขาจะดูสุขุมแต่ภายในหัวใจของเขากลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแววตาของเขามีทั้งความเจ็บปวดและความหวังส่วนนิดานั่งข้างๆเขามือของเธอกุมมือกรไว้แน่นราวกับจะส่งพลังใจและความมั่นคงให้กับเขาเธอรู้ว่าช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาสำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเขาทั้งคู่ เมื่ออัยการเริ่มนำเสนอหลักฐานความเงียบในห้องพิจารณาคดีเหมือนจะหยุดนิ่งอัยการนำเสนอเอกสารการเงินเส้นทางการโอนเงินที่ซับซ้อนและคำให้การของเหยื่อคนอื่นๆที่กล้าลุกขึ้นมาเปิดเผยความจริงเสียงคำให้การของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายทำให้ทุกคนในห้องรับรู้ถึงความโหดร้ายที่นายสันติได้กระทำลงไป นิดาเองก็ต้องขึ้นให้การเช่นกันเธอเดินขึ้นไปบนพยานสแตนด้วยก้าวที่มั่นคงแม้หัวใจของเธอจะเต้นแรงเธอเล่าถึงเหตุการณ์วันที่ช่วยกรออกมาอย่างละเอียดทุกคำพูดของเธอสะท้อนถึงความกล้าหาญและความเสียสละเธอไม่ปิดบังความกลัวของตนเองแต่เธอเลือกที่จะยืนหยัดเพื่อต่อสู้กับความอยุติธรรมเสียงของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อต้องพูดถึงช่วงเวลาที่เธอพบกรในโกดังร้างน้ำตาของเธอไหลออกมาอย่างไม่อายแต่น้ำตานั้นไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอ หากแต่เป็นความรู้สึกที่สะสมมานาน ทนายฝ่ายนายสันติพยายามโจมตีความน่าเชื่อถือของเธอโดยตั้งคำถามถึงแรงจูงใจและเจตนาที่แท้จริงของเธอเขาพยายามบิดเบือนความจริงและทำให้เธอดูไม่น่าเชื่อถือแต่นิดาไม่หวั่นไหวเธอตอบทุกคำถามด้วยความจริงใจทุกคำตอบของเธอไม่เพียงแต่ป้องกันตัวเองแต่ยังแสดงถึงความเข้มแข็งและความมุ่งมั่นของเธอ เมื่อถึงเวลาที่กรต้องให้การเขาลุกขึ้นยืนแม้ร่างกายของเขาจะยังไม่แข็งแรงเต็มที่แต่เขาเลือกที่จะพูดความจริงเขาเล่าถึงสิ่งที่เขาต้องเผชิญระหว่างการถูกขังทั้งความอาลัยอยากการถูกทำร้ายและความหวังที่แทบจะดับสูญแต่สิ่งที่ทำให้เขารอดมาได้คือความเชื่อว่าภรรยาของเขาจะไม่ยอมแพ้เขารู้ว่านิดาจะตามหาเขาจนพบและเธอก็ทำได้จริง ฮ่าฮ่า จุดพีคของคดีเกิดขึ้นเมื่อหลักฐานใหม่ ที่นิดาส่งมอบให้ตำรวจถูกเปิดเผยต่อศาลเป็นภาพและวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่แสดงให้เห็นถึงการกระทำผิดของนายสันติภาพนั้นชัดเจนและไม่สามารถปฏิเสธได้เสียงของเขาที่ออกคำสั่งลูกน้องให้จัดการกับกรทำให้ทุกคนในห้องพิจารณาคดีตกตะลึง ผู้พิพากษาพิจารณาหลักฐานทั้งหมดอย่างละเอียดและรอบคอบเขาอ่านคำตัดสินด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและมั่นคง โดยประกาศว่านายสันติมีความผิดในข้อหาค้ามนุษย์การลักพาตัวและการฟอกเงินเสียงค้อนศาลกระทบโต๊ะดังขึ้นราวกับเป็นเสียงที่ปิดฉากความชั่วร้ายและเปิดประตูสู่ความยุติธรรมที่แท้จริง นิดาหันไปหากรทั้งคู่กอดกันด้วยความโล่งใจน้ำตาที่ไหลออกมาครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุขความยุติธรรมได้กลับคืนมาแล้ว และความรักของทั้งสองก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นท่ามกลางพายุชีวิตที่พัดผ่านไปบรรยากาศในห้องพิจารณาคดีเปลี่ยนไปจากความเคร่งเครียดเป็นความอบอุ่นและเต็มไปด้วยเสียงปรบมือของผู้คนที่รับรู้ถึงความกล้าหาญของนิดาและกร หลังจากการพิจารณาคดีนิดาและกรกลายเป็นฮีโร่ในสายตาของผู้คนเรื่องราวของพวกเขาถูกเผยแพร่ไปทั่วทำให้คนอื่นๆได้รับรู้ถึงความกล้าหาญและการยืนหยัดเพื่อต่อสู้กับความอยุติธรรมทั้งสองไม่เพียงแต่รอดพ้นจากเงื้อมมือของคนชั่วแต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากในชีวิต การตัดสินคดีครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นจุดจบของความเจ็บปวดของนิดาและกรแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในสังคมเหยื่อคนอื่นๆ ที่เคยกลัวที่จะพูดออกมาเริ่มลุกขึ้นสู้เครือข่ายการค้ามนุษย์ของนายสันติถูกเปิดโปงอย่างเป็นระบบและมีการดำเนินการกวาดล้างอย่างเข้มข้นนิดากลายเป็นผู้สนับสนุนให้กับเหยื่อคนอื่นๆ เธอร่วมมือกับองค์กรเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อและสร้างความตระหนักรู้ในสังคม นิดาและกรเริ่มต้นชีวิตใหม่ทั้งคู่ร่วมกันสร้างโครงการช่วยเหลือเหยื่อที่ถูกค้ามนุษย์เปิดศูนย์บำบัด และให้คำปรึกษาเพื่อให้ผู้คนที่เคยผ่านความเจ็บปวดได้รับโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่เรื่องราวของพวกเขาถูกนำไปเขียนหนังสือและมีการจัดทำสารคดีเพื่อเผยแพร่ให้สังคมรับรู้มากยิ่งขึ้น ในทุกครั้งที่นิดาและกรได้เห็นผู้คนที่พวกเขาช่วยเหลือกลับมายิ้มได้อีกครั้งพวกเขารับรู้ได้ว่าทุกความเจ็บปวดที่เคยผ่านมานั้นไม่สูญเปล่าเรื่องราวของพวกเขากลายเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่แสดงให้เห็นว่าแม้ในวันที่มืดมนที่สุดแสงสว่างยังคงอยู่และความรักสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้อย่างแท้จริง หลังจากที่การพิจารณาคดีสิ้นสุดลงและศาลได้ตัดสินโทษนายสันติให้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตทุกคนต่างคิดว่าเรื่องราวอันโหดร้ายนี้ได้จบลงแล้วนิดาและกรเตรียมตัวเริ่มต้นชีวิตใหม่ท่ามกลางกำลังใจจากผู้คนรอบข้างแต่แล้วกลับมีสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้น วันหนึ่งขณะที่นิดากำลังจัดเตรียมของในบ้านใหม่ เธอได้รับจดหมายลึกลับฉบับหนึ่งวางอยู่หน้าประตูบ้านจดหมายนั้นไม่มีชื่อผู้ส่งแต่เมื่อเธอเปิดออกอ่านเนื้อหาภายในกลับเป็นข้อมูลลับเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ที่มีเครือข่ายใหญ่กว่านายสันติข้อมูลในจดหมายบ่งบอกว่ามีผู้มีอิทธิพลระดับสูงในสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องนิดารู้สึกขนลุกและตกใจอย่างมาก จดหมายนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่กระดาษแผ่นเดียวแต่มาพร้อมกับเอกสารแนบภาพถ่ายที่แอบถ่าย จากสถานที่ลับๆรายงานการโอนเงินในบัญชีธนาคารต่างประเทศและข้อความแชทลับระหว่างกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องเอกสารเหล่านี้เป็นหลักฐานสำคัญที่สามารถเปิดโปงเครือข่ายการค้ามนุษย์ขนาดใหญ่ได้ นิดาสังเกตเห็นว่าในรายชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนักการเมือง และนักธุรกิจชื่อดังหลายคนเธอรู้สึกเหมือนโลกของเธอกลับหัวอีกครั้งความหวาดกลัวและความสับสนปะนะกันเธอรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆและอาจจะนำมาซึ่งอันตรายต่อชีวิตของเธอและกร กรรีบกลับบ้านเมื่อได้ยินเรื่องจดหมายนี้ทั้งสองเริ่มถกเถียงกันว่าจะทำอย่างไรดีความคิดแรกของกรคือการนำจดหมายไปมอบให้ตำรวจแต่เมื่อพวกเขาทบทวนเนื้อหาในจดหมายอีกครั้งความกลัวที่มีต่อเจ้าหน้าที่ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ก็ทำให้พวกเขาต้องหยุดคิดใหม่ นิดาเสนอให้พวกเขารวบรวมหลักฐานให้มากกว่านี้ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปเธอเชื่อว่า หากมีหลักฐานมากพอจะสามารถนำไปเผยแพร่ต่อสาธารณะผ่านสื่ออิสระได้โดยไม่ต้องพึ่งพาตำรวจทั้งคู่จึงเริ่มสืบสวนด้วยตัวเองพวกเขาใช้เวลาไปกับการค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตติดต่อกับเหยื่อที่รอดชีวิตและสัมภาษณ์คนในพื้นที่ที่เคยพบเห็นความผิดปกติ ในระหว่างการสืบสวนนิดาและกรได้รู้จักกับนักข่าวอิสระคนหนึ่งชื่อว่ามานพ มานพเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการเปิดโปงความจริงและไม่เกรงกลัวต่ออำนาจมืดเขาเคยทำข่าวเกี่ยวกับการทุจริตและการค้ามนุษย์มาก่อนมาพรับฟังเรื่องราวของนิดาและกรและตัดสินใจช่วยเหลือพวกเขา เมื่อทั้งสามร่วมมือกันพวกเขาสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลลับได้มากขึ้นมานพใช้ความรู้และทักษะของเขาในการแฮกข้อมูลเพื่อค้นหาเส้นทางการเงินของเครือข่ายการค้ามนุษย์ เขาพบการโอนเงินที่มีความเชื่อมโยงไปยังบัญชีในต่างประเทศ และยังพบหลักฐานการสั่งการจากบุคคลระดับสูงผ่านการสนทนาในแอปพลิเคชันเข้ารหัส ขณะเดียวกันนิดาและกรได้พบกับเหยื่อคนหนึ่งที่หลบหนีออกมาได้ เธอเล่าเรื่องราวที่ชวนสลดใจเกี่ยวกับการถูกล่อลวงและการถูกบังคับให้ทำงานผิดกฎหมายเธอยังเปิดเผยว่าเคยเห็นนายสันติและคนในเครือข่ายมาร่วมกันในการค้ามนุษย์ครั้งนี้เรื่องราวของเธอเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่สำคัญในการเปิดโปง และแล้วเรื่องราวที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อพวกเขาพบว่าผู้ที่ส่งจดหมายลึกลับนั้นคือคุณยายของกรเองคุณยายที่ดูเหมือนคนเงียบๆไม่สนใจเรื่องราวภายนอกกลับกลายเป็นคอนอที่รู้ความจริงทั้งหมดคุณยายเล่าว่าเธอเคยตกเป็นเหยื่อของขบวนการนี้เมื่อยังสาวและหลังจากหนีมาได้เธอก็แอบติดตามการกระทำของคนกลุ่มนี้มาตลอดหลายปี เธอใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและเฝ้ามองทุกอย่างอย่างเงียบๆจนกระทั่งเธอเห็นโอกาสในการช่วยเหลือนิดาและกร นิดาและกรได้เริ่มโครงการช่วยเหลือผู้ที่เคยตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ทั้งสองได้ร่วมมือกับองค์กรไม่แสวงหากำไรและหน่วยงานภาครัฐเพื่อสร้างศูนย์ช่วยเหลือและฟื้นฟูให้กับเหยื่อเรื่องราวของพวกเขาถูกนำไปเขียนเป็นหนังสือ และกลายเป็นตัวอย่างของการยืนหยัดต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในสังคมไทย คุณยายเล่ารายละเอียดให้พวกเขาฟังว่าเธอได้รู้จักกับผู้เสียหายอีกหลายคนในช่วงเวลาที่เธอต้องผ่านเหตุการณ์เลวร้ายเธอเก็บข้อมูลเหล่านั้นไว้ด้วยความระมัดระวังและเมื่อเห็นว่านิดาและกรพร้อมที่จะต่อสู้เธอจึงกล้าเปิดเผยความจริงทั้งหมดเธอบอกว่าครั้งนี้เธอพร้อมที่จะเผชิญกับทุกอย่างเพื่อให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นกับเหยื่อทุกคน นิดาและกรไม่เพียงแต่ช่วยให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นแต่ยังช่วยเหลือเหยื่อคนอื่นๆ ให้กลับมายืนหยัด ในสังคมได้อีกครั้งความกล้าหาญและความเข้มแข็งของพวกเขาทำให้เรื่องราวนี้กลายเป็นตำนานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วประเทศ เรื่องราวนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเปิดโปงความชั่วร้ายเท่านั้นแต่ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วไปให้กล้าที่จะลุกขึ้นสู้กับความอยุติธรรมแสดงให้เห็นว่าความกล้าหาญและความจริงใจสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นได้แม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะสิ้นหวังก็ตาม เมื่อเรื่องราวการเปิดโปงเครือข่ายการค้ามนุษย์ถูกเผยแพร่ออกไปนิดาและกรกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและการยืนหยัดเพื่อความยุติธรรมข่าวการต่อสู้ของพวกเขาถูกนำเสนอในสื่อทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีการจัดสัมมนาและเวทีเสวนาเพื่อพูดคุยถึงปัญหาการค้ามนุษย์โดยนิดาและกรมักได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรถ่ายทอดประสบการณ์และแนวทางการช่วยเหลือเหยื่อ หน่วยงานภาครัฐและองค์กรเอกชนร่วมกันปรับปรุงนโยบายในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์มีการออกกฎหมายใหม่เพื่อเพิ่มบทลงโทษให้กับผู้กระทำผิดและเพิ่มการคุ้มครองสิทธิเหยื่อทำให้ผู้ที่เคยตกเป็นเหยื่อมีโอกาสกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุข นิดาและกรได้ก่อตั้งมูลนิธิแสงแห่งชีวิตเพื่อช่วยเหลือเหยื่อการค้ามนุษย์มูลนิธินี้ไม่เพียงให้การช่วยเหลือด้านกฎหมายและจิตวิทยาแต่ยังจัดอบรมวิชาชีพฝึกทักษะชีวิตและช่วยให้เหยื่อสามารถหางานทำและสร้างชีวิตใหม่ได้นอกจากนี้พวกเขายังได้สร้างเครือข่ายกับองค์กรระหว่างประเทศเพื่อขยายความช่วยเหลือไปยังผู้ที่ตกเป็นเหยื่อในประเทศอื่นๆหนึ่งในโครงการที่มูลนิธิของพวกเขาจัดขึ้นคือบ้านแห่งความหวังซึ่งเป็นศูนย์ฟื้นฟูและที่พักพิงสำหรับเหยื่อการค้ามนุษย์ที่นี่มีการจัดกิจกรรมบำบัดเช่นการวาดภาพการทำสวนและการฝึกโยคะเพื่อช่วยให้เหยื่อได้ผ่อนคลายและเยียวยาจิตใจ นิดายังได้จัดตั้งโครงการทุนการศึกษาให้กับเด็กๆที่เคยตกเป็นเหยื่อเพื่อให้พวกเขาได้กลับไปเรียนหนังสือและมีโอกาสสร้างอนาคตที่สดใส โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากผู้คนทั่วโลกผ่านการบริจาคและการจัดกิจกรรมระดมทุนต่างๆ ก่อนได้ใช้ความรู้และทักษะด้านการสื่อสารของเขาในการผลิตสื่อรณรงค์และสารคดีเกี่ยวกับการค้ามนุษย์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในสังคมเขายังได้ร่วมมือกับผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังในการสร้างภาพยนตร์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของเหยื่อการค้ามนุษย์ซึ่งได้รับการชื่นชมและได้รับรางวัลในระดับนานาชาติ ทั้งคู่ยังได้เปิดตัวแอปพลิเคชัน Safe Haven ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลและการช่วยเหลือออนไลน์สำหรับเหยื่อการค้ามนุษย์แอปนี้มีฟีเจอร์การขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน การให้คำปรึกษาผ่านแชทกับผู้เชี่ยวชาญและแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิและการป้องกันตัวจากการค้ามนุษย์ นอกจากการทำงานเพื่อช่วยเหลือเหยื่อแล้วนิดาและกรยังได้ร่วมมือกับโรงเรียนและมหาวิทยาลัยจัดหลักสูตร การเรียนการสอนเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน และการป้องกันการค้ามนุษย์ทำให้คนรุ่นใหม่ มีความรู้และความเข้าใจในปัญหานี้มากขึ้น การทำงานของพวกเขาไม่เพียงแต่ช่วยเหลือเหยื่อในปัจจุบัน แต่ยังสร้างระบบและเครือข่าย การช่วยเหลือที่ยั่งยืน ทำให้ผู้คนในชุมชนกล้าที่จะรายงานเหตุการณ์ที่น่าสงสัย และช่วยเหลือเหยื่อได้ทันท่วงทีหลายองค์กรได้นำแบบอย่างการทำงานของนิดาและกรไปประยุกต์ใช้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับนโยบายทั้งในประเทศ และระดับสากล เรื่องราวของนิดาและกรยังถูกนำไปเขียนเป็นหนังสือ ซึ่งไม่เพียงแต่เล่าถึงความเจ็บปวด และความท้าทายที่พอวกเขาต้องเผชิญแต่ยังแสดงถึงความหวังและพลังใจในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมหนังสือเล่มนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีและกลายเป็นหนึ่งในหนังสือขายดีระดับประเทศ ทั้งสองยังได้รับรางวัลมากมายจากองค์กรทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะรางวัลที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน และการช่วยเหลือสังคมแต่สิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับพวกเขาคือการได้เห็นเหยื่อที่เคยผ่านความเจ็บปวดกลับมายืนหยัดและสร้างชีวิตใหม่ได้อย่างมั่นคง ทุกวันนี้นิดาและกรยังคงทำงานอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครต้องตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์อีก พวกเขาเชื่อว่าทุกชีวิตมีคุณค่าและทุกคนควรได้รับโอกาสในการเริ่มต้นใหม่อย่างยุติธรรมและมีความสุข หากคุณรู้สึกประทับใจกับเรื่องราวของนิดาและกรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆและแรงบันดาลใจใหม่ๆในทุกสัปดาห์ความคิดเห็นของคุณมีความหมายสำหรับเราร่วมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย และถ้าคุณหรือคนใกล้ตัวเคยประสบกับเหตุการณ์ที่น่าสนใจหรือมีเรื่องราวที่อยากแชร์สามารถติดต่อเรามาได้เพราะทุกเรื่องราวมีคุณค่าและอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคน ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปของเรา